นู้นนะคะ เขาก็มีลูกเล็กๆอยู่แล้ว เราไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดตรงส่วนที่เป็นดอกและเป็นลูกเขาทิ้งนะคะ อยากให้ลูกเขาโตไปด้วย แล้วก็มีดอกไปด้วย เราก็เลยก้ำกึ่งก้ำกึ่งสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาดูต้นมะนาวที่ต้นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยบ้างนะคะ เพราะว่าต้นเล็กนั่นเป็นต้นตอนที่เราเพิ่งลงใหม่ ส่วนมะนาวต้นนี้นะคะ เป็นมะนาวที่เราลงเอาไว้อยู่นานแล้ว นานหลายปีแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้บำรุง ปีที่แล้วเราบำรุงค่ะ บำรุงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ทิ้งเขาไปเลย เขาก็ออกลูกนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ แต่มาปีนี้เนี่ยเราตั้งใจอยากจะทดลองค่ะ ว่าการบำรุงแบบนี้เนี่ย ระหว่างแกล้งเขาคือการเด็ดใบกับไม่เด็ดใบ มันจะต่างกันไหม และต่างกันมากไหม เขาจะออกดอกเยอะเหมือนกันไหมนะคะ อันนี้คือเราอยากลอง ทีนี้ต้นนี้เนี่ยเราไม่ได้พรวนดินนะคะ ดินเขาค่อนข้างจะชื้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกวัน ทีนี้เราอยากบังคับให้เขาออกลูก เราก็ทิ้งเขาไว้แบบไม่ได้รดน้ำสักพักอะค่ะ จนดินเขาแบบเริ่มแห้งๆ แต่ก็ไม่ได้แห้งจนเขาเหี่ยวซะทีเดียวนะคะ คือแค่เริ่มแห้งเฉยๆ ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วัน แล้วเราก็เอาใบไม้แห้งนะคะ มากลบไว้ที่โคนต้นทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใบไม้แห้งมาใส่ไว้ แล้วก็โรยด้วยขี้วัวขี้ควายนะคะ โรยบางๆข้างบน แล้วก็รดน้ำอัดน้ำลงไปนะคะ ก็สักประมาณสองอาทิตย์ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ทีนี้เราก็ทำการเด็ดใบที่ขี้เหร่ออกบ้าง ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราเด็ดใบออก ส่วนฝั่งนี้คือเราไม่ได้เด็ดใบนะคะ คือเราอยากจะรู้ว่าในต้นเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเด็ดใบออกข้างนึงกับไม่เด็ดใบออกอีกข้างนึง เขาจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ผลปรากฏว่าเด็ดใบหรือไม่เด็ดใบนะคะ เมื่อเราบำรุงปุ๋ยลงไป ปุ๋ยถึงแล้วนะคะ เขาก็แตกยอดได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเด็ดใบหรือไม่เด็ดใบดูฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้ เด็ดใบนะคะ ยอดเขาก็แตกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นยอดอ่อนๆ แตกขึ้นมา อันนี้เราพยายามงดน้ำ งดน้ำไปประมาณสามวันนะคะ เขาก็ยังไม่หายชื้นเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อ ตรงนี้ค่อนข้างจะร่มไม่ค่อยแดดจัดมากนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ เราไม่ได้เด็ดใบออก นี่ค่ะ ยอดเขาก็แตกเหมือนกันค่ะ แตกยอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรื่องดอกนี่คือต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะแตกยอดออกมาก่อน แล้วก็ค่อยมีดอกตามทีหลัง หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เรากำลังทดลองอยู่ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็เด็ดใบขี้เหร่ขี้เหร่ออกฝั่งทางนู้นนะคะ เขาก็มีลูกเล็กๆอยู่แล้ว เราไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดตรงส่วนที่เป็นดอกและเป็นลูกเขาทิ้งนะคะ เราก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ ตัดเลี่ยงๆค่ะ เพราะว่าเราก็เสียดายค่ะ อยากให้ลูกเขาโตไปด้วย แล้วก็มีดอกไปด้วย เราก็เลยก้ำกึ่งก้ำกึ่งจะอดน้ำซะทีเดียวก็กลัวว่าลูกเขาจะร่วงนะคะ อันนี้พามาดูค่ะว่าลูกเขาก็ไม่ร่วงนะคะ เขาก็อยู่ ส่วนดอกเขาก็เริ่มออกแล้วเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ แต่ว่าดอกต้นนี้ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ยังมีน้อยอยู่ ไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นยอดซะมากกว่า เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีค่ะว่า ยอดเขาจะมีดอกไหมตามยอดนี้นะคะ อันนี้ก็มีลูกติดบ้างเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มีอยู่ก่อนแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมต่อค่ะ